สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยครับ P.Pick รถมือสองนะครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับเป็นคันนี้เลยสีขาวโบ๊ะเลย คันนี้ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายครบครันเลยนะครับจะสวยและน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับตามมาเลยครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆคันของตัวรถก่อนครับว่ารถคันนี้ภายนอกจะเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยรอบคันกิ๊บกับวิบวับอีกหนึ่งคันนะครับ ด้านนอกเห็นหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมชุดแต่งรวมถึงระบบต่างๆของตัวรถนะถือว่าน่าใช้มากๆเลยครับแค่ภายนอกก็ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตดูสวยงามมากๆเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรกับรถคันนี้แล้วนะครับถือว่าจบเลยนะครับหากสนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะก็สามารถนัดก็มาชมตัวรถได้เลยครับโทรหาผมได้ครับ P.Pick รถมือสอง ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สี่ เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดเลยนะครับว่าคันนี้มีความน่าสนใจและมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ มาที่ไฟหน้าก่อนเลยครับคุณผู้ชมไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับไฟ daytime นะครับเห็นไหมสวยๆคมๆเฉี่ยวๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วก็รวมถึงไฟตัดหมอกคู่ล่างครับกระจังหน้าสวยๆรังผึ้งขนาดใหญ่แล้วก็โลโก้ของแบรนด์เขาใหญ่มากๆนะครับทรงหน้าโฉบเฉี่ยวเป็นสปอร์ตเลยนะครับรวมถึงสเกิร์ตหน้าครับลิ้นข้างหน้าติดด้านหน้ามาสวยเลยคันนี้ติดชุดแต่งมารอบคันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับไฟสวยเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือขวาพร้อมกับไฟ daytime ด้านบนเลยนะครับถือว่าสวยกิ๊บเลยไฟยังสวยวิ่งอยู่เลยครับสีเสือต่างๆกิ๊บอยู่เลยครับแล้วก็ด้านข้างกันบ้างครับคุณผู้ชมมาดูในส่วนของล้อตรงนี้เนี่ยเราได้ขนาดล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วลาย two-tone แบบนี้เลยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ รัดด้วยยางโยโตอ่ะรัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับขนาดหน้ายางสองหนึ่งห้าซีรีส์ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นิ้วเลยสวยๆหล่อๆแบบนี้หน้ายางยังลึกเลยดอกยางยังลึกเลยนะครับใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะครับ ยังไม่พอนะด้านข้างก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้มีกล้องให้รอบคันนะคุณผู้ชมถือว่าจบเลยนะครับระบบความปลอดภัยสูงมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเห็นไหมฮะชายสวยๆแบบนี้พร้อมกับชายประตูก็จะมีกาบขอบคิ้วโครเมียมให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยนะน่าใช้อีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมด้านบนก็จะมีราวหลังคาอ่าตรงด้านบนนะครับนี่เลยด้านข้างนะครับ ฟิล์มเราติดตั้งมาให้บานหน้าเต็มนะครับแล้วก็รอบคัน สี่สิบ หกสิบ สวยเลยนะครับ ติดมาให้ครบเสร็จสับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เป็นระบบกุญแจ Push Start Entry Keyless นะ ถือว่าจบเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยนะครับ ตามมาครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับ คันนี้ก็สีออก two-tone นะภายในครับ ก็เบาะจะเป็นสีน้ำตาลสลับดำนะครับ ตัวเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะ กระจกก็เป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยเขาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสำหรับรถ MG ZS คันนี้นะ นี่เลยเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ถือว่าเลขไมล์น้อยนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ารถปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็ภายในครับจอก็จะเป็นแบบจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมไปดูไกลๆก่อนอ่าสามารถสั่งการด้วยเสียงนะฮะเปิดแอร์ปิดแอร์เปิดกระจกปิดกระจกอะไรต่างๆได้หมดเลยรวมถึงระบบ iSmart สั่งการสตาร์ทรถต่างๆ ปิดเครื่องอะไรต่างๆ ได้ที่มือถือได้เราได้เลยนะครับ ถือว่าอุปกรณ์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีมาล้ำเลยสำหรับรถคันนี้นะ จอขนาดใหญ่นะ เป็นจอทัชสกรีนนะครับคุณผู้ชม ถือว่าครบเลยสวยงามเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย รวมถึงยังไม่พอนะ ตรงนี้ไล่เป็นระบบ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านบนนะครับ ที่เห็นที่ผม pan มาให้เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห เป็นสลูปนะ ขนาดใหญ่เลยเป็น panoramic เลยเต็มหลังคาเลยนะ ก็ขับรถเที่ยวต่างจังหวัดหรือกลางคืนนะ ก็สามารถมองดูดาวให้เรา <laughs> สามารถมองดูดาวมองดูเดือนได้ดูบรรยากาศด้านนอกได้เลยนั่นเองนะครับ มีม่านมีอะไรแห้งต่างให้ครบเลย โอเค ถัดมาเรามาดูด้านหลังกันครับคุณผู้ชมอ่าด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาถือว่าจบเลยนะ เบาะสวยสะอาดเอี่ยมกิ๊บเลย ด้านในตรงนี้นะครับ ด้านล่างเราก็จะมีปูในส่วนของตัว พรมเข้ารูปนะพรมกระดุมนะครับ ก็นี่เลยสะอาดสะอาดแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งด้านบนนะ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมกว้างๆอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเข้ามาในตัวรถเนี่ยประมาณนี้ นี่คือในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ยังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยคันนี้จบเลยเดี๋ยวเข้ามาดูตัวรถจริงเดี๋ยวผมพาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของระบบต่างๆให้นะ ถือว่า ครบคุ้มในราคาเบาๆนะฮะนี่เลย ตรงนี้ก็จะมีกระจกนี่ฮะสลูปใหญ่เลยนะ นี่เลย สามารถนั่งด้านหลังก็สามารถมองวิวด้านบนหลังคา เห็นท้องฟ้าอันเวิ้งว้างติดฟิล์มให้แล้วนะคุณผู้ชม กระจกสลูปนี่ติดฟิล์มให้แล้วนะ อ่านี่เลยครับ เป็นฟิล์มไฮคูลนะ กันแดดกันอะไรต่างๆได้ แล้วก็เราจะมีม่านอีกหนึ่งชั้นนะ ก่อนที่จะเป็นกระจกด้านบนก็ ลดความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่เลยนะครับ ยาวนะ นี่นี่เห็นไหมครับ อ่าได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นอ่าซันรูฟครบเลยนะครับ พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ถือว่าจบเลยอ่าก็โอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายไฟท้ายก็สวยๆแบบนี้เลยโฉบๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โลโก้ แซด เอส นะครับ แล้วก็จะมีระบบ iSmart อ่าไฟ ทับทิมด้านล่างนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่าง สวยเลยนะคันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะหนึ่งสองสองมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ สปอยเลอร์ด้านบนคันนี้ติดมาให้เรียบร้อย พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับมืดไปนิดนึงฮะขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนี่ครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลย สวยๆแบบนี้ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะจุดเด่นของเขาคือมาตรฐานยนตรกรรมที่มาจากอังกฤษนะฮะมาตรฐาน Brit Dynamic ครับถือว่าจบเลยรถคันนี้นะ ระบบเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ความปลอดภัยที่ได้กับรถคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับโอเคสำหรับรถคันนี้ครับโดยรวมๆแล้วนะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็สามารถ โทรว่าผมได้เลยนะครับ ป.ปิ๊กรถมือสองครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สี่ นัดเข้ามาชมรถก่อนได้เลยครับ ผมมีบริการยื่นสินเชื่อไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกมาก็สามารถนัดที่บ้านได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ผมมีรีวิวรถเข้าใหม่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ